สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพวกเราทุกคน คุณมิมี่นะคะ จากประเทศอังกฤษนะคะ ตอนนี้ก็นั่งอยู่ที่ ร้านมิมี่ไทยมาสซาจซึ่งเป็นร้านนวดของตัวเองนะคะ ทุกสิ่งที่เราปรารถนานะคะ มันสร้างได้ด้วยตัวของเราเอง ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยมิมี่ก็ไม่กล้าที่จะทำอะไรสักอย่างเหมือนกันนะคะ แต่ พอมันถึงเข้าตาจน พอมันเริ่มไม่ไหวแล้วนะคะ มันก็ถึงต้องออกจากจุดนั้นนะคะ แล้ววันนี้เนี่ยนะคะที่จะมา คุยกันเนี่ยก็คือ เกี่ยวกับนะความรัก พลังงานของความรักกระแสของความรักเนี่ยสามารถที่จะทำให้นะคะเรามีรายได้เพิ่มมากขึ้น สามารถที่จะดึงดูดนะคะลูกค้า เข้ามา ในธุรกิจของเราได้ด้วยนะคะ แต่ก่อนที่จะ ไปเล่าเรื่องที่มิมี่ได้ประสบการณ์มาไม่กี่วันนี้นะคะ มิมี่อยากจะ ขอ พูดเกี่ยวกับ พลังงานของความรักหรือว่าจักระ ที่สี่นี้ก่อนนะคะ เพราะว่า จักระที่สี่เนี่ยนะคะ ถ้าเราสามารถที่จะ เปิดเขาหรือว่าทำให้เขาสะอาดได้เนี่ยนะคะ มันจะเป็นจุดที่สำคัญที่ทำให้เราติดต่อกับจิตวิญญาณภายในของเรา สามารถที่จะทำให้เราติดต่อกับจักรวาลกับพระเจ้าที่อยู่ในตัวเรา หรือว่า higher self หรือว่าตัวตนที่สูงกว่า นั่นเองนะคะ เพราะว่า ย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันยี่สิบ นะคะก็เพราะว่าการเริ่มที่จะเคลียร์พลังงานลบ ออกจากจักระที่สี่ ของตัวมิมี่นะคะ ถึง ทำให้ จักระ เปิดออกในในขณะนะคะที่นั่งสมาธิก็ถึงว่าเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ ที่พวกเราสมควรที่จะ ล้างก่อน สมควรที่จะเคลียร์ให้จิตข้างใน ให้หัวใจข้างในของเราเนี่ยเขาเบาโล่ง ก่อนเพื่อที่จะ รับเอาสิ่งดีๆนะคะ เพื่อที่จะดึงดูดเอาสิ่งดีๆเข้ามา ในชีวิตของพวกเรา นะคะ ก็คือเรื่องที่จะคุยกันวันนี้นะคะ ก็ เมื่อประมาณนะคะ วันอังคารที่ผ่านมาเนี่ยนะคะมิมี่ได้โพสต์เกี่ยวกับว่านะคะ ความรักคือพรอันประเสริฐนะคะ แล้วมิมี่ก็ได้โพสต์ว่านะคะให้พวกเราเป็นทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษนะคะสาเหตุที่เป็นภาษาอังกฤษด้วยนะคะ เพราะว่า มีลูกค้า ของมิมี่ที่เขาเป็นเพื่อนทาง Facebook นะคะ ก็เลยคิดว่ามันน่าจะได้ประโยชน์ กับ คนที่เป็น เพื่อนที่เป็นอังกฤษด้วยนะคะเพื่อนที่เป็นต่างชาติด้วยเขาก็จะได้เข้าใจในสิ่งที่มิมี่ได้สื่อสารออกไปนะคะเพราะว่าถ้าจะให้เขาไปดูทางที่มันเป็น translate เนี่ยมันก็นะคะ ไม่ค่อยจะ ตรง เหมือนที่เป็นภาษาไทยของเราเพราะว่าบางครั้งนะคะการ translate เนี่ยก็ เป็นไปแบบอื่นเลยเพราะว่าแฟนของมิมี่เนี่ยบางครั้งเขาก็จะไป translate จากไทยเป็นอังกฤษเขาบอกว่ามันไม่ make sense เลยมันไม่เข้าใจนะแล้ววันนั้นนะคะก็ได้ เอาไปลงใน Business Suite ด้วยเพราะว่ามันออกไปทาง Instagram ด้วยทาง Facebook ส่วนตัวด้วยและก็ทางเพจด้วยใช่ไหมคะ แล้วขั้นตอนที่ให้มิมี่ทำที่โพสต์ลงใน Facebook นะคะก็คือให้เอามือทาบลงอกแบบนี้นะคะแล้ว ให้บอกรักตัวเองนะคะ ยิ้มก่อนแล้วก็บอกรักตัวเอง I love you I love you นะคะ I love you แล้วเราก็ทำแบบนี้กับตัวเองเสร็จนะคะแล้วก็ ส่งแบบนี้ ความรักแบบนี้นะคะไปให้กับผู้คน ที่อยู่รอบข้างตัวเรานะคะหรือใครอยากจะทำให้คนที่ ที่ตัวเองเนี่ยนะคะโกรธอยู่นั้นเป็นการที่ดีมากเลยถ้าเราสามารถที่จะส่งพลังงานความรักให้กับเขาได้นะคะมันจะทำให้เราเนี่ยหลุดออกจากเหตุการณ์นั้นออกจากบุคคลนั้น ได้ ง่ายมากกว่าที่เราคิดนะคะแล้วทีนี้ชีวิตมันจะเปลี่ยนไปแน่นอนนี่ก็คือจากประสบการณ์ที่มิมี่ทำมา ก่อนที่จักระจะเปิดนะคะแล้วกลับมาเหตุการณ์เมื่อวัน จันทร์เอวันอังคารที่นั่งอยู่บนรถนะคะที่ได้โพสต์เรื่องนี้คือนะคะหลังจากที่มิมี่โพสต์ไปเนี่ย บอกเลยว่านะคะกลับมาทำงาน พอมาถึงที่ร้านใช่ไหมคะลูกค้าโทรเข้ามานะคะพวกเราหลายสายมากเลยแล้วก็มี walk in เข้ามามี walk in เข้ามานะคะแถมนะคะมีลูกค้าอีกท่านหนึ่งว่าอยากจะมาวันนั้นเหมือนกัน เขาบอกว่ามีคนที่จะ cancel ไหมมีคนที่จะยกเลิก booking ไหม แล้วมันก็มีอยู่คนหนึ่งนะคะที่มิมี่ไม่แน่ใจว่าลูกค้าผู้หญิงท่านนั้นนะคะเขาจะมาไหมเพราะว่ามิมี่ก็เทคไปบอกเขาแล้วแต่เขาไม่ได้ react อะไรกลับมาเขาไม่ได้ ตอบกลับมานะคะว่าจะมาหรือไม่ไม่มา ว่าจะมานะคะหรือไม่มาแล้วมิมี่ก็บอกเขาไปว่าอืมฉันไม่แน่นะว่า มีลูกค้าคนนึงเนี่ย เขายังไม่ได้ตอบกลับเลยไม่รู้ว่าเขาจะมาหรือไม่มายังไง เขาก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรเขาจะลองมาที่เบอร์แนมที่เมืองที่มิมี่อยู่นะคะเขาก็มาแล้วมารอพูดง่ายๆคือมารอที่จะได้รับการนวดนะคะมิมี่บอกว่าฉันไม่แน่ใจนะว่า เขาจะมาไหมถ้าเขามาเธอก็ไม่ได้นวดนะเขาบอกโอเคไม่เป็นไรเขาจะลองไป แต่ถ้าเขาไม่มาให้เธอโทรหาหาชนะโอเคมิมี่ก็โอเคนะก็เข้าใจแบบนั้นแล้วก็ตกลงกันแบบนั้น พอ ลูกค้า ถึงเวลานัดหมายลูกค้าท่านนั้นมาก็สรุปแล้วนะคะลูกค้าที่เข้ามา ที่เขามารอเพื่อที่จะรับการนวดเนี่ย ก็ต้อง ก็ต้องฟาวไปก็ไม่ได้รับการนวดนะคะ แล้วนะคะในระหว่างนวดเนี่ยของวันนั้นนะคะมิมี่บอกเลยว่ามันทำงานสนุกมันเบา แต่อีกอย่างหนึ่งนะคะเพราะว่ามันมีสายเข้ามาใช่ไหมโอ้เยอะมากแล้วก็ผู้หญิงท่านหนึ่งลูกค้าท่านหนึ่งที่เป็นผู้หญิงแล้วมิมี่กำลังนวดเขาอยู่พอดีนะนวดเขาอยู่พอดีแล้ว เขาก็บอกว่าโอ้เขาเห็นสายเข้าไงเราก็ต้องวิ่งเข้าวิ่งออกใช่ไหมมิมี่ต้องวิ่งเข้าวิ่งออกเพื่อที่จะรับโทรศัพท์ แล้วลูกค้าท่านนั้นนะคะก็บอกว่า ดูมันดูมัน อย่ารนนะคะเขาบอกว่าอย่ารนไม่เป็นไรและเขาก็บอกว่าแม่เขาก็บอกแบบนั้นเหมือนกันนะ แล้วมันก็เลยทำให้มิมี่ได้เข้าใจอีกอย่างหนึ่งนะคะว่าจักรวาลหรือว่าพระเจ้าเนี่ยนะคะ เขาอยู่ในทุกเหตุการณ์อยู่ในทุกผู้คนแต่นะคะเราก็ต้องจับให้ทัน นิ่งให้ทันเราถึงจะได้รับ สติตรงนั้นเราถึงจะสามารถที่จะข้ามผ่านนะคะเหตุการณ์นั้นนั้นไปได้นะคะ แล้วในขณะที่มิมี่โพสต์เนี่ยนะคะมิมี่อยากจะบอกเลยว่าโพสต์ด้วยความโพสต์ข้อความนั้นด้วยความเบาด้วยความสบายนะคะด้วยที่แบบว่ามันบอกไม่ถูกนะคะมันเป็นสภาวะของความเบาของความสบาย รู้สึกประมาณนั้นจริงๆนะคะนี่แหละก็เลยอยากจะแชร์พวกเราด้วยว่าถ้าสภาวะแบบนั้นถ้าเรานะคะลงมือทำในอะไรก็ตามในสภาวะที่เต็มไปด้วยความรักความเบาความสนุกความ ความสบายเนี่ยนะคะผลลัพธ์ที่ได้มันก็จะเป็นแบบนั้นนะคะลูกค้า ก็จะเยอะนะคะ ใครก็อยากจะเข้ามาสนับสนุนนะคะช่วยเหลือ ในสิ่งที่เราทำแล้วสิ่งที่มิมี่ทำอีกอย่างหนึ่งนะคะคือถ้าเวลาที่มีลูกค้าเข้ามาเยอะๆเนี่ยแล้วมันจะทำให้มิมี่เริ่มที่จะรนหรือว่าหงุดหงิดเนี่ยมิมี่จะบอกแบบนี้ออกไปแทนนะคะคือว่าขอบคุณนะ ผู้คนมากมายที่สนับสนุนในสิ่งที่ที่ฉันทำขอบคุณนะผู้คนมากมายที่ช่วยเหลือเกื้อกูลสนับสนุนและก็บอกต่อในสิ่งที่ฉันทำนี่แหละคือสิ่งที่มิมี่ทำนะคะก็เลยอยากจะเอามา เล่าให้พวกเราฟังอาจเอามาแชร์ ให้พวกเราฟังนะคะถ้า กำลังทำธุรกิจอะไรอยู่ นะคะก็ลองเอาสภาวะแบบนี้นะคะ ไปใช้ดู แล้วมันก็จะทำให้นะคะ เราเนี่ยได้ รับการบอกต่อด้วยมันจะทำให้เรามีรายได้เพิ่มมากขึ้นแน่นอนนะคะเราจะได้ เรียนรู้เราจะได้พัฒนาจิตวิญญาณของเราได้ด้วย นะคะก็ ฝากไว้ประมาณแค่นี้นะคะ Love you ทุกคน ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยขอบคุณค่ะ